อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การทำ Sound Effect นะครับ ให้กับการสอนออนไลน์ หรือว่าการอัดคลิปของเรานะครับ เพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อ แล้วก็เพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับ ในการสอนออนไลน์ให้กับเรานะครับ วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆ กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ URL ของเรานะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า sound plant นะครับ plant sound ที่แปลว่าเสียงนะครับ แล้วก็ plant ที่แปลว่าต้นไม้นะครับ P L A N T นะครับ แล้วก็ .org นะครับ enter นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับทำ sound effect นะครับ เมื่อเรา enter เข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าตานะครับของเว็บไซต์ Soundplant นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่า free downloads here นะครับ กดลงไปเลยนะครับ กดลงไปเสร็จทีนี้ก็ให้เรากดที่คำว่า Windows นะครับ for Windows นะครับ มันจะมีให้เลือก for Mac นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับของ Apple นะครับ แล้วก็ for Windows นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ แล้วก็กดตามเครื่องที่เราใช้งานเลยนะครับ ของผมจะเป็น for Windows นะครับ กดลงไปมันก็จะดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาให้นะครับ ติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็กดติดตั้งโปรแกรมปกติเลยนะครับนี่ผมขอลัดขั้นตอนไปแล้วกันนะครับ พอเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มันจะขึ้นหน้าตานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวโลโก้นะครับของโปรแกรมนะครับ ดังนั้นให้เราดับเบิลคลิกนะครับ เปิดโปรแกรมเลยรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับมันกำลังทำการโหลดตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ หน้าตาของโปรแกรมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีรูปร่างหน้าตานะครับ เหมือนกับคีย์บอร์ดของเราเลยนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะเอานะครับไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์เสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ MP3 หรือว่าไฟล์เว็บนะครับ ลากไฟล์เสียงเหล่านั้นนะเข้าไปยังปุ่มต่างๆนะครับ เราจะให้ไฟล์เสียงของเราเนี่ยเล่นเสียงตอนที่เรากดปุ่มไหนในแป้นพิมพ์นะครับ เราก็ลากเอาไปไว้ในปุ่มนั้นเลยแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่อันนี้เป็นไฟล์นะครับที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เป็นไฟล์เสียงนะครับ ไฟล์เสียง ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ก็จะมีทั้งไฟล์ที่เป็น MP3 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ MP3 ลากลงไปก่อนนะครับ ไฟล์ MP3 ไว้ที่เลข1นะครับ ผมก็ ลากเข้าไปที่เลข1นี่นะครับ มันก็ จะเข้ามานะครับ เป็นไฟล์กลองรั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับ โดยการ เอานิ้วของผมเนี่ยไปแตะที่เลข1นะครับ แล้วมันจะได้ยินเสียงอะไร ไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ มันได้ยินเสียงนะครับ ลองปิดโปรแกรมดูนะครับ เอาโปรแกรมลงไม่ใช่ปิดนะครับเอาโปรแกรมลงมานะครับโปรแกรมลงมานะครับ ผมจะเอานิ้วของผมนะครับ ไปแตะที่เลข1อีกรอบนึงครับ นะครับมันจะแต่ว่ามันจะได้ยินเสียงตึ้งพร้อมกับ เดี๋ยวลอง ผมจะ ถ้าเราไม่พอใจที่เลข1นะครับ เราจะ เลื่อนไปไว้เลขอื่นก็ได้นะครับ เราก็แค่ drag and drop นะครับ ก็คือลากมันแค่นั้นเองนะครับ ลากมัน มาใส่ตรงอื่นนะครับ เลข5นะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ เอาโปรแกรมลง มันจะ ประมาณนะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้ผมเปิดหน้าต่างเป็นหน้าต่างของโฟลเดอร์นะครับ มันก็เลยได้ยินเสียงตึ้งด้วยนะครับอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ ได้ยินแล้ว อันนี้เป็นไฟล์ MP3 นะครับ เดี๋ยวจะลองไฟล์ WAV นะครับ ไฟล์ WAV ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองเอามาไว้ที่เลข9นะครับกดเลข9นะครับ มันจะรองรับทั้งไฟล์ MP3 แล้วก็ไฟล์ WAV เลยนะครับ แล้วก็ซาวที่เรา เอามาเนี่ย มันสามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ในการตัดหน้าตัดหลังได้นะครับ ว่าเราจะเอาแค่ไหนนะครับ สมมุติว่าไฟล์นี้ ถ้าเราจะต้องการที่จะตัดนะครับก็แค่เอาเมาส์ของเรานะครับ ไปวางตรงที่จุดสีเขียวด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ นี่นะครับลองกดเลข9นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มต้นจากที่เราตัดไปเลยนะครับ ส่วนหน้าคือไม่ได้เริ่มส่วนหน้านะครับ มันจะเริ่มณช่วงเวลาที่เราขยับไปตัด คือส่วนหน้าเราตัดออกไปนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าซาวด์มันยาวไปนะครับ เราสามารถที่จะ กดหยุดไปโดยการใช้ปุ่มนะครับ ESC นะครับ ปุ่ม ESC จะเป็นปุ่ม stop นะครับ stop sound นะครับ ยกเลิก sound นะครับ เห็นไหมครับ ผมตัด โดยการกดปุ่ม ESC ออกนะครับ นี่เลยนะครับ เราอยากจะได้ซาวไหนนะครับ เราก็ลากเอามาไว้ที่ปุ่มนั้นนะครับ ลากให้เต็มเลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราลากเป็นที่พอใจแล้วนะครับ แล้วเราจะทำการสอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอันที่ผม สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรา พอใจแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟนะครับ มันจะมี ปุ่ม save key map นะครับ ตรงนี้เซฟ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เราก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเซฟตรงไหนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่เซฟเนี่ย มันจะ ไม่ขึ้นนะครับ ตามที่เราลากมานะครับ แล้วก็เราจะใช้กี่แบบก็ได้นะครับ เราก็ลาก แบบใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึกเป็นชื่ออื่นนะครับ จะทำกี่แบบก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะขอปิดกล่องตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปทดสอบ นี่เป็นซาวที่ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะลองเทสนะครับกับ การสอน ดูนะครับ ผมจะสอนผ่าน point นะครับ โดยใช้ point นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่นึง เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมนี้เราเปิดปุ๊บเราก็เอาลงได้เลยนะครับ แล้วก็เราไปเปิด ตัวโปรแกรมที่เราต้องการที่จะสอนนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าผมกำลังสอน ที่เนื้อหาที่ผมเตรียมไว้ใน PowerPoint นะครับ แล้วก็สอนลงไปมีมุก ตลกนะครับ มีมุกตลกหัวเราะนะครับ ก็ นี่นะครับ กดปุ่ม อย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือเรียนตอบถูกนะครับ หรือ แบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ถ้าจะ หยุดเสียงนะครับเมื่อกี้ผมกดหยุดเสียงเนี่ยหยุดกด ปุ่มหยุดเสียงนะครับ มันจะเป็นปุ่มเดียวกัน ในการ ยกเลิก ตัวเต็มจอนะครับของ PowerPoint นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นข้อเสียในการทับซ้อน คำสั่งมันทับซ้อนกันอยู่นะครับอันนี้ก็ สรุปว่าเราก็ใช้ได้นะครับกับ PowerPoint นะครับ อันนี้คือ Sound Effect นะครับที่ใช้ในการประกอบการสอนออนไลน์ของเรานะครับ ให้มีความตื่นเต้นแล้วก็มีความน่าสนใจมากกว่าเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับKruMingด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ